ครับนี่ครับ ฟ้าแลบฟ้าร้องเห็นไหมครับนี่นี่คือธรรมชาติสร้างมานะครับผม ดูนะครับน่ากลัวไหมครับเห็นไหมครับดูนะครับ อันนี้ผมอยู่ไกลนะฮะอยู่ใกล้ถ่ายไม่ได้ครับผม นี่เห็นไหมฮะ น่ากลัวนะครับพี่น้อง ดูนะครับนี่ฝนพายุจะมาอีกลูกหนึ่ง ดูแล้วกันนะครับน่ากลัวครับ ดูนะฮะเหมือนกับทุ่นระเบิดเหมือนกับ ภาพยนตร์ในหนังเลยครับผมที่จุดระเบิดนะฮะ นะครับ แลบสองที่นะครับผม อืม นะฮะ นะครับ แลบสองที่นู่นนะครับผม ขวามือก็แลบนะครับ น่ากลัวไหมครับ มาซูมใกล้ๆเลยอ่ะ เป็นสายฟ้าน่ากลัวครับดูครับเหมือนในหนังภาพยนตร์จริงๆนะฮะ นะครับน่ากลัวจริงๆนะครับดูนะฮะ บรรยากาศนะครับดู มีก้อนเดียวนะครับเมฆก้อนเดียวก้อนนี้ดูทำน่ากลัวไหมครับผม นะฮะดูนะครับน่ากลัวจริงๆเมฆก้อนเดียวนะฮะ นะครับส่วนดาวยังนะฮะ ดาวยังอยู่บนนี้เลยครับแต่เมฆก้อนนี้ดูนะฮะ น่ากลัวนะครับ นะครับดูแลบสองที่ฮะ แลบหางก็แลบท้ายดูนะครับดู อืม ครับ ดูน่ากลัวไหมครับ โอ้โหน่ากลัวครับน่ากลัว